มาดูกระรอกเผือกนะครับ อยู่ที่ผาหมอกมิวายนะครับโอ้ยสวยมากนี่นี่นี่ ผมซูมมาแล้วสวยครับสวยสวย กระรอกเผือกนะครับกระรอกเผือก นี่นี่สวยมากเลยคุณผู้ชม ผาหมอกมิวาย อำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นกระรอกเผือกนะครับ สวยครับ ไม่รู้ว่ามันหากินอะไรนะ นี่สวยมาก ดูมัน โอ้กระรอกธรรมชาติเลยนะครับเนี่ย นี่ดูครับสวยสวย สวยมากครับ ไปโน่นแล้ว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  สวยครับนั่นนั่น โอ้นี่ไงนี่นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้วไปโน่นแล้วไปโน่นแล้ว